ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนนะครับพ่อๆกับผมนะฮะพี่จ่าสำหรับมื้อนี้ไม่ต้องอย่างมากมายหรอกพี่น้องมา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  กลางทุ่งกลางท่าคือโกครับผม ไม่ต้องอย่างมากมายหรอก ตำบักหุ่งบักเสี่ยวนี่นะ แซ่บๆตำบักหุ่งทอดไข่มื้อนี้พี่น้อง นะ อันนี้ก็ทอดมาแล้วล่ะ เอาลงจากเครื่องนึงก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวมันจะกินบ่เบิด <laughs> มันจะเป็นเงี้ยนโมเมนต์อย่างดอกเออ คือเกานะพี่น้องนะข้าวเหนียว ขาดบ่ได้ดอกผมนะข้าวเหนียวเนี่ยมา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 พี่น้องมา ตำบักหุ่งง่ายๆแซ่บๆใส่บักเอิก อืม ใส่บักเอิกใส่ปูดอง โอ้แซ่บคักอีหลี พี่น้องรู้จักเอิกปะนี่ หน่วยเป็นหน่วยแบบเหลี่ยงๆแบบนี้ไหมพี่น้องนี่ ตรงผิวมันจะมีขนนะอันนี้คือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ มันจะออกแบบเปรี้ยวๆใส่ส้มตำนี่โอ้ย บอกเลยว่าตำแบบบ้านๆน่ะ อืม กินปูดอง โคตรหึนเนี่ย เขาให้ข้างหลังผมนะ ตอนที่ผมพาพี่น้องมา แกงน้ำไม่สม ผมว่ามันสิตายเนี่ย รอดเสย <laughs> ที่แรกก็ย่านกินบ่เบิด กินไปกินมา สองคำเบิด <laughs> เราไม่ไล่กันหน้า มากวนเราอยู่นายอ่ะ ตำอยู่กลางทุ่งกลางท่าแบบนี้ไม่ต้องไปตำหลายพี่น้องนะครับ ตำหน่อยๆก็แซ่บ จีดจัด ทอดไข่แปดหน่วย โอ้ ป้าดพี่น้อง ตำบักหุ่งทอดไข่นะครับเมนูบ้านแหงนะครับบ้านบ้านบ้านที่สุดในโลกเลย นะกลางทุ่งไร่ทุ่งนามาให้มานามันต้องกินแบบนี้พี่น้อง ตำเองกินเองแซ่บเอง ทอดไข่ ใส่หอมเจียว โอ้แซ่บตำบักฮุ่งใส่บักเอิก น้องไม่ไร รอมึงเลยพี่น้องขาดจังเดียวขาดต้นแปลกผมลืมใส่ <laughs> เอาพี่น้องเอาละนะครับเพียงแค่กด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนกับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วจังไหนก็ต้องขอบคุณก็ครับผม ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกคนทุกคนก็ละนะครับเผ็ดแห้งเผ็ดคักเผ็ดเนี่ย ทอดไข่แปดหน่วยป้า โทผมบอกแล้วว่าจะกินบ่เบิด <laughs> เดี๋ยวน้อยนึงครับผมนะบ่ไหวอีดีเผ็ดโอ้ สุดๆแซ่บๆนะครับโอ้บ่มีอย่างมากมายดอกสลับ มื้อนี้ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ